ไปที่วัดสว่างอารมณ์
ค่ะ
ไปขอโชคขอลาภกับพระเงินพระทองกันด้วยบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักสุดๆเลย อย่าพลาดไปที่วัดแห่งนี้
โอ้พระอาจารย์แปะ
พระอาจารย์แป๊ะตอน
เออ
จำลูกศิษย์คนนี้ได้ไหมครับ
นี้ ตอนนี้ท่านรับคุณชนะเป็นลูกศิษย์หรือยัง
น่าจะยังค่ะ
เออเพราะฉะนั้นต้องขยันไปหน่อย
จับ
แล้วเนี่ยไปถึงนะเขากำลังทำพิธีบวงสรวงหน้าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพอดีเลย
อ๋อเหรอ
นะคะซึ่งพระครูยติธรรมานุยุตหรือหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะคะก็กำลังบริกรรมคาถาสาวน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
นี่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 
ที่เห็นขาวๆเมื่อสักครู่น้ำตาเทียนนะคะ
ครับ
จากนั้นก็ลงมือลงอักขระยันหลังมือเรียกว่ายันเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลทุกครั้งทำแบบนี้ก่อนที่จะมีการลงยันก็จะต้องมีการบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวดาเข้าสู่ประรำพิธีเพื่อความเข้มขลัง สำหรับการลงอักขระยันหลังฝ่ามือเนี่ยเขาเชื่อกันว่าอย่างนี้จะช่วยทำให้ผู้ที่ลงอักขระนั้นหยิบจับทำมาหากินอะไรก็จะเติบโตประสบความสำเร็จสามารถสร้างเงินสร้างทองสร้างธุรกิจและรายได้ได้อย่างดีบางคนขายที่ดินเรียกจะค้าขายพวกที่ดินต่างๆเป็นนายนงนายหน้าก็เอาโฉนดที่ดินไปด้วยนะโดยการนำไปไว้ใต้ฐานพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยซึ่งก็ทำให้หลายคนเนี่ยโชคดีกันไปหลายครั้งเหมือนกันอย่างคุณบุญส่งแก้วจอมประเสริฐอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยบอกว่าเดินทางมาลงอักขระยันหลังมือทุกสัปดาห์เลยแล้วก็นำโฉนดที่ดินไปไว้ใต้ฐานพระเงินพระทองผลปรากฏว่าประสบผลสำเร็จในการค้าขายที่ดินค่ะคุณก็เลยมีความเชื่อและศรัทธาดังนั้นเลยกลับมาลงอักขระแบบนี้ทุกครั้งที่มาได้นะแล้วก่อนจะกลับก็ต้องเสี่ยงเซียมซีด้วยเป็นการขอโชคขอลาภต่อยอดความความเลื่อมใสศรัทธากันต่อไป
ครับ อืม
อ่ะได้อะไรก็คอยดูเอาเองแล้วกัน
ก็ว่าไป
อีกคนนึงคุณสมพรแก้วปิติอายุหกสิบห้าปีก็บอกนักข่าวเหมือนกันว่ามาไหว้พระเงินพระทองหวังโชคลาภนี่แหละ ก่อนจะล้วงไข่ในตะข้องด้านหน้าพระเงินพระทองนะ
นี่
ล้วงออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างโชว์ให้ดูได้ไหม ดูได้ไหม
อยากดู
อยากดู
อยากเห็น
เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว
นี่เขย่าแล้ว
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะดูทันนะกันนะคุณผู้ชม
อุ้ยมันมันเกี้ยงอ่ะมันเกี้ยงมันเกี้ยง
อันเนี้ยมันอาจจะมันต้องเดาเอาหน่อยไง
มันโบ มันโบเปล่า
มันไม่ได้บอกมันเลือนลาง
มันมี มันเลือนรางเฉยๆแต่ถ้าตาดีคุณก็จะเห็น
ตาไม่ดีหรือลูกปิงปองไม่ดีก็ไม่รู้ตอนนี้
นะคะ
ไม่รู้จะโทษตัวเองหรือโทษใคร
มัน
อันนี้
มันก็มันก็ธรรมดา
อันนี้
โฉนดเหรอ
ของใช้งานบ่อย
อันนี้เหมือนเขาว่าเขามีโฉนดนะ
โฉนดเหรอ
ๆใช่เขาก็มาวางไว้ใต้ฐานพระเงินพระทองนี่ไงหลวงพ่อรวยนี่ไง
แล้วก็หวังว่าที่ดินนั้นจะสามารถขายได้
มันก็มีทั้งคนที่ขายได้แล้วก็มีอีกหลายคนที่ขายไม่ได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วความสบายใจเออทำแล้วรู้สึกมีกำลังจิตกำลังใจไงอ่ะก็ทำกันไป
อืม อืม อ่ะ